แจกขนมนะคะ จ้าสาวบ้านปิงเปนนะจ๊ะตอนนี้นะคะ ก็มาทำโรงทานนะคะ ที่วัดบ้านตะแพ้วค่ะ โอเค นี่จ้าแจกขนม นี่ จ้า ตรงนี้ก็มีแจกมะม่วงนะคะ อันนี้ก็บ้านปิงเปนเหมือนกันเนาะฝั่งนี้อ๋อบ้านปิงเปง มาแจกขนมแล้วก็แจกมะม่วงนะคะ อ๋อ จ้าตอนนี้นะคะ หมู่ 9ตำบลละเขตของเรานะคะ ก็ มาทำโรงทานนะคะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยาค่ะ
จีนน้ำยาไตรรอบ
ผู้ช่วยหมู่ 14ตำบลละเขตของเราก็มานะคะ อาจารย์ หมู่ 9ตำบลละเขตของเราค่ะ มองไงไงเปิดหน้าหน่อย
เอาดึงให้หน่อย
นี่จ้าที่สมัยนวดประโคนค่ะ มาทำ โรงทานขนมจีนนะคะเนี่ยมาเยอะแยะเลยนะคะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อค่ะ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ จ้า
เรากินนะเนาะ
จ้า จ้าโซนนี้นะคะก็จะเป็นโรงทานของบ้านปิงเปนนะคะ ก็จะเป็นส้มตำนะคะ อาจารย์ ตำค่ะ นางสับมะละกอนะคะ ตอนนี้ก็ ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะ บ้านปิงเปนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น หมู่ 14ตำบลหลักเขตนะคะ ก็มาทำโรงทานส้มตำเหมือนกันนะคะนี่ค่ะส้มตำนะคะ ตักเลยนะคะ ตักเลย จ้า ก็มากับลูกชายของพี่นะคะ พี่ ฮัลโหล ไม่เห็น กำลังยุ่งอยู่ จ้า โรงทานก๋วยเตี๋ยววันนี้นะคะ ก็คุณตาก็ขายอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรบุรีรัมย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะไปอุดหนุนคุณตาได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณตาก็ได้มาทำโรงทาน
จ้างไปตามงาน งานพิธีต่างๆ ก็ได้ ราคา
อ๋อ จ้า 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 นี่จ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็สนใจที่จะจ้างงานบุญงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ติดต่อไปได้นะคะ ที่ร้านของคุณตาอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรนะคะ บุรีรัมย์ของเรานะคะ
ครบรอบលោកឪ เราหลังที่ได้เกิดล่วงลับ
จ้ะ
ได้เกิดมรณภาพ ก็ដល់មកទីហើយ បាទ គ្រប់ឆ្នាំចេះ 8 9 10 ឆ្នាំហើយ បាទ មិនឃើញខាត់สาย បងប្អូនក៏
จ้า ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นหนองปรือน้อยนะคะ ก็มาทำส้มตำเหมือนกันนะคะ ส้มตำจ้า บ้านหนองปรือน้อยนะคะ หนองปรือน้อยค่ะ
จ้า ខាងត្បូង ចេះគេមានห้องน้ำនៅខាងត្បូង បាទ មានច្រើនចេះ អាហ្នឹងក៏ប្រាប់ផងដែរ បាទ
บ้านหนองปรือน้อยค่ะ มาทำโรงทานส้มตำนะคะ
ទៅបងជីងបងប្អូនថៃ ដែលក៏មានជីងវិញនឹង ចាត់ទីបាត់ពី 3 ឆ្នាំនេះហើយ គឺលោកឪអ៊ីន ខាតสายเส้นមកយូរ គឺថា 4 10 7 ឆ្នាំហើយបានទីណាម្ដង
จ้า คุณพี่ควรของเรานะคะ ก็ได้มาทำโรงทานนะคะ แต่ว่าขนมจีนหมดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันแซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง ก็เลยหมดก่อน นี่จ้า โอ้ ขาประจำนี่เอง จ้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงทานลูกชิ้นทอดนะคะ ของบ้านตะแพ้วเองนะคะ นี่จ้า นี่ลูกชิ้นจ้า เองนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาทำบุญโรงทานที่วัดบ้านตะแพ้วเหมือนกันนะคะ จ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมู่บ้านใกล้เคียงของเรานะคะ ก็ได้มาร่วมบุญงานบุญครั้งนี้นะคะ ก็มากันอย่างล้นหลามเลยนะคะ นี่จ้า ลอดช่องหวานๆ หอมอร่อยค่ะ นี่จ้า ของหวานค่ะ